คู่นี้ นะครับถือว่าเป็นการตกลงกันแล้วนะครับ นะครับฉันชามติบอกว่า ยิงจุดโทษนี่ทีแรกจะเอาสามคนบอกเสียเวลาคนเดียวรู้เรื่อง เออระวังกันดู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 กันก่อนดูกันก่อนดูกันก่อนเออ ดูกันก่อนดูกันก่อน ระวังด้วยระวังจังหวะพอเบรกก็ต้องเบรกนะครับ จังหวะพอหวดก็ต้องหวด <laughs> ไม่ใช่หวดทิ้งไปอะไรประมาณนี้เออ เออไม่ได้หวดขา นี่คุณอาจารย์กี้ด้วยวันนี้เดินทางมาเป็นอ่า มาให้กำลังใจนะครับมาแทนพี่ชายก็เป็นตัวแทน นะครับตัวแทนพี่ชายแล้วเฮ้ย นี่เป็นตัวแทนจากพี่ชายนะครับผู้จัดการ เอช อาร์ อาจารย์กี้อาจารย์กี้ ตู้นี่ถ้าเป็นไปได้ก็เออหาอะไรมาแปะไว้หน่อย ให้ดีๆ
ไม่รอดนะไม่รอดนะ
บอลอยู่ที่ทางด้านของ ธรรมรัตน์ไปที่โสรพันธ์ ตัดบอลมาที่จิรวุฒินี่ครับเฮ้ยระวังกันด้วย
ไอ้มานี่สิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ย
เออระวังกันระวังกัน มาครับดูดบอลขนาดนี้ครับมาระวังเออฟาว ดูดบอลขนาดนี้ นี่ครับ อดีตซุปตาครับ เอช ไอ ที ที ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับเวดิสะเจริญ นี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดมา
มือสองเป็นจิรวุฒิกองยันดานี่
ประจำตำแหน่งด้วย
ตอนนี้นะครับจากแผนกบ้านแห่ตอนนี้เป็นแผนกบุรีรัมย์ไปแล้ว
เอฟเจ็ดไล่เลย
นะครับไปกองกันที่หุ่นเบิ้ลมาเลย ระวังด้วยจังหวะนี้ตัดบอลมาได้ที่จะอมจักริดจังหวะสุดท้ายไปโดนทางด้านของธรรมรัตน์ครับสกัดทิ้งออกหลังข้างไป จะได้เป็นลูกคิกอินกันมาครับในจังหวะนี้สำหรับทางด้านของเจ้าโอม จักริด จักริดยกมาจังหวะนี้ก็มา
ตำแหน่งนะเว้ยตำแหน่งตำแหน่ง
สวัสดีชโนด้วยครับนี่เพิ่งเดินทางมาถึงแกบอกว่าแกออกไปข้างนอกนี่ออกไปแค่ป้อมยามเนี่ยก็รีบกลับมานะครับแกขี้เกียจไปเป่า โอ้ตาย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 อีพ่ออีแม่ ไอเราก็นึกว่าไปธนาคารนู้นเดี๋ยวได้ธนาคารหน้าโรงหน้าโรงงาน ไปกดตังค์ว่างั้น โอ้ โอ้โห ระวังกันน้องโอเค ตัดบอลมาได้จักริดออกไปที่สุรทัศน์สุรทัศน์สุทัศน์ ลึกไปถึงทางด้านของเวนิสาเจริญดึงบอลมาจังหวะนี้ยังไงแล้วสุดท้าย จับบอลไปดีครับจังหวะนี้ทางด้านของจุดจอนครับ จอนแล้วก็จอนแล้วก็จอนแล้วก็จอนธรรมรัตน์ ของดีสักจานครับของดี ครับสกอร์ศูนย์ศูนย์ครับยังไม่มีสกอร์ คู่นี้เสมอกันยิงจุดโทษหาผู้ชนะทันทีมาโดยจังหวะนี้จะโอมซ้ายขวาเรียบ ยัง โอ้โหจังหวะนี้ครับได้เสียวไปหนึ่งที
เอามาเอามาเอามา
นะครับนี่เสียวบ่อยๆไม่ไหวครับ อ่า
ดูตัววิ่งนะ
โอ้โห อันตรายแล้วครับแบบนี้เสียงสัญญาณเตือนมาแล้วว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรสำหรับแมตช์ที่สามตัวนี้เปิดโอกาสให้ได้กระชากบ่อยๆมาจังหวะนี้ธรรมรัตน์ใส่ขวา แม่จังหวะนี้ทางด้านของสุรทันนี่เติมไปแล้วครับ โอ้สุรทันนี่เติมไปแล้วรอแล้วธรรมรัตน์ไม่ยอมให้ระวังกันด้วยตอนนี้ตัดบอลมาอยู่ที่ทางด้านของจักริดไปที่ทางด้านของสุทัศน์นักเตะจากเฉิงสาง มาในจังหวะนี้เดินตัดบอลมาได้ติดอยู่ที่นี่ครับยกมายาวๆให้มาในหน้านี่ครับอดีตเยาวชนจากจังหวัดสุรินทร์ โอ้สุรินทร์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  เฮ้ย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 ยังไง โอ้โหมวยเรือ เออ มวยเรือ โอ้ นี่ถ้าปล่อยบอลแล้วจับอีกทีนี่บอลซ้ำไหมนะ เออไม่ใช่ชีวีนะบอกไว้ก่อนเออต้องจำให้ได้ด้วย เออแต่ถ้าบอล in play นี่เออโอเคสี่วินาที นะครับบอลเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูปล่อยบอลลงมาแล้วไม่สามารถเล่นบอลครั้งที่สองได้ จะเป็นบอลซ้ำทันที เออนี่ครับมาดูศึกษากติกาไปด้วยไม่ใช่มาเล่นกันอย่างเดียว มาอันไหนไม่รู้มาถาม นะครับจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันมาให้จังหวะนี้ เวลาการแข่งขันเหลืออีกหนึ่งนาที ฮะสิบเอ็ดแล้ว ไม่มันจะเที่ยงยี่สิบห้าไม่เกี่ยวกับเวลาแข่งขัน แล้วก็ ได้เสียววันที่สองสำหรับเจ้าโอม แต่ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ได้แค่เสียวไปสองที โอ้โหก็เสียวละวะตะกี้เอาดิ สองที โดยระวังกันตรงนี้ ใส่ขวาเล่นต่อไปนี่ครับ ball to hand ball to hand เออ นี่ ball to hand ไม่มีเจตนาที่จะไปแฮนด์บอลจะมาแบบนี้นะครับเป็น ball to hand แต่ถ้าในกรณีเมื่อสักครู่นี้นะครับบอล นะครับบอล มีการ ดึงแขนแล้ว นะครับย้อนไปทางฝ่ายรับนะครับหรือว่าเล่นลูกต่อเนี่ยต้องเป็นแฮนด์บอล ใช่ใช่ มาจังหวะนี้ครับตัดบอลมาได้ใส่ขวาเรียบ เรียบ เรียบ เรียบร้อย เอาทีแรกมันไม่หอนมาอาจารย์โอ อาจารย์โอมาหอนเฉย เอียงวะก็เปิดกันดีๆนี่ มาหอนเฉยไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเออไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด ไอ้ไก่โอไป เอองานไม่ทำมาหาแต่เรื่องเลย นี่ มาแล้วหอนเฉยเลย ระวังกันน้องโอเคไม่มีอะไรเล่นต่อไปเออเล่นต่อไปใส่ขวาเนี่ยโอ้ย แม่ต่ำกว่านี้โดนปากเสียดสีแน่ นี่นั่งอยู่ด้านหลัง ของแท้ มาจังหวะนี้ครับใส่ซ้ายโอ้โห นี่ครับฉายาครับซ้ายบ้านแตกโหลตีนควาย นะครับกำลังเอาไปทำงานมั่งไม่ใช่ใช้แต่สมองเวลาทำงาน มาใส่ขวาเลยพี่ นี่เอากำลังไปไว้ใช้ทำงานบ้างนะครับ เวลาทำงานอย่าใช้แต่สมอง ระวังกันโอเค เช็คเช็ค เอ้กี้เอาไม้ลงอีกหน่อยดิจันโอไปยุ่งอะไรวะเครื่องเสียง หมุนไปเรื่อยไปหูจักเอียงหมุนไปหัน โอ้ย มาก็วุ่นวายเลยเว้ย ตายตายตาย เอียงวะ เช็คเช็ค เช็ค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  ทดสอบทดสอบทดสอบโอเค รู้เรื่องแค่นี้พอ ไม่ต้องเปิดแล้ว มาโดยจิรวุฒิครับให้มาจังหวะนี้ระวัง จิรวุฒิระวังการระวังการตรงนี้โอเคที่บอลที่บอลไม่มีอะไรนี่แกเรียนการแสดงมาเยอะ นี่เข้าไปข้างหลังนี่รอจะร้องอย่างเดียว นี่โอ้โห ใส่ซ้ายนั่นไงโอ้โหโดนเออเมื่อกี้นี้สูงไปหน่อยต่ำลงมาตอนนี้ต่ำไปหน่อยแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงโดนปากเสียดสีอีกแน่ อยู่ด้านหลังมาแล้วใส่ซ้าย โก้ ยังอยู่ ตอนนี้มาให้กับเดินหน้าของพรแล้วก็พรแล้วก็พรชัย โอ้พรแล้วก็พรแล้วก็พรแล้วก็พรชัย แต่จังหวะนี้ก็พาไปเลยมายังไม่มีประตูใส่ซ้าย จังหวะนี้ครับโดนจังหวะไม่ดีครับโดน ใส่ก่อยใส่ก่อย วางยาวๆมาในด้านหน้าสุรทัศน์สรสิทธิ์แม่ไม่รู้กันจังหวะนี้ โอ้โหครับเกมคู่นี้เปิดมาแลกกันใส่กันมันแบบไม่พักเลย นี่ครับ ยังไงแล้วต้องบอกน้องๆด้วยนะครับว่าต้องระวังกันด้วยเล่นต้องระมัดระวังกัน นะครับเบรกได้ก็ต้องเบรกนะครับบวกได้ก็ต้องบวก เอ่อเอ่อ เบรกได้บวกเป็นนะครับเอ่อ ไม่ใช่บวกอย่างเดียวนะครับเบาได้เบา นะครับเบาบ้างหนักบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ต้องระมัดระวังกันนะครับ การบาดเจ็บนี่เดี๋ยวมันจะเสียการเสียงานไป นะครับตอนนี้ นะครับผู้บริหารสูงสุดนะครับเป็นห่วง นะครับเป็นห่วงพวกเรา นะครับในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับในการเล่นกีฬานะครับแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในการปะทะ นะครับก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการปะทะแต่เราก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในการที่จะไม่ปะทะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเพื่อนมาแรงเราก็เบาก็เบรกได้นะครับ เพื่อนเบาเราเบรกนะครับแต่เพื่อนเบรกเราก็เบาเออ เออยังไงยังไงมีอะไรมีอะไรมีอะไรกันเฮ้ย เฮ้ยมีอะไรกัน เฮ้ย ถ้าเก่งมานี่